ความละเอียดของจิตไม่ใช่การอธิบายเซลล์อะตอมควาร์ก ไม่ใช่การซูมโลกให้เล็กลง แต่คือการหายไปจากผู้ดูโลก ความละเอียดของจิตเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีที่ความคิดผุด แล้วเราไม่ถูกพาไปกับมัน เกิดขึ้นก่อนอารมณ์จะมีชื่อ ก่อนความรู้สึกจะมีรูป ในจังหวะบางเบา ที่ใจแค่รู้ แต่ไม่ต้องมีผู้รู้ใดๆ ความละเอียดของจิตไม่ใช่จิตนิ่ง แต่เป็นจิตที่เห็นความไม่ตั้งมั่นของทุกสิ่ง โดยไม่ผลัก ไม่ดึง ไม่อธิบาย ความละเอียดของจิตคือการฟังความจริงใต้ถ้อยคำ ฟังสนามมากกว่าความหมาย เห็นเจตนาก่อนคำพูดจะจบ เห็นเงาก่อนเรื่องเล่าจะเริ่ม และในที่สุด ความละเอียดของจิตไม่ได้ซ่อนอยู่ในความลึกซึ้ง แต่อยู่ในความธรรมดาที่สุด เหมือนภูเขาที่เราเคยเห็นว่าเป็นภูเขา ต่อมาไม่ใช่ภูเขา เพราะคือความคิด และเมื่อวางความหมายนั้นลงทั้งหมด ภูเขาก็ยังเป็นภูเขาอย่างที่มันเป็น ไม่ต้องตีความ ไม่ต้องยกระดับ ไม่ต้องทำให้ศักดิ์สิทธิ์ ความละเอียดของจิตคือการเป็นเหมือนผืนน้ำใส เงามาเห็น เงาไปเห็น แต่ผิวน้ำไม่เคยพยายามเก็บภาพเงาเอาไว้เลย คือการเป็นเหมือนท้องฟ้า เมฆเกิดก็ลอย เมฆดับก็ว่าง แต่ท้องฟ้าไม่เคยบอกว่าตัวเองกำลังว่าง และเมื่อถึงจุดหนึ่ง ไม่มีผู้เงียบ มีเพียงความเงียบ ไม่มีผู้ว่าง มีเพียงความว่าง ไม่มีผู้ดูภูเขา มีเพียงการเห็นที่บริสุทธิ์ไร้เจ้าของ นี่แหละความละเอียดของจิต ไม่ต้องรู้มาก ไม่ต้องซูมอะไร ไม่ต้องวิ่งหาความพิเศษ เพียงอยู่กับสิ่งที่เกิด โดยไม่มีใครซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งนั้น และเมื่อถึงจุดนี้ ความจริงทั้งหมดจะพูดเอง ผ่านความเงียบของเรา